ครับต้องนำเรียนว่าในห้วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่เรื่องนโยบาย ที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณา บอกพวกเราให้รับรู้ร่วมกันทุกคนแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อเติมด้วยท่านเลขาธิการนะ รวมทั้งในห้วงหนึ่งก็จะเราทราบว่าในเรื่องของขวัญกำลังใจของข้าราชการครูบุคลากรในช่วงนี้ นะครับก็ทราบว่าทางรองเลขาธิการสกสคท่านก็ได้มาพบปะ แม้จะเพียงเป็นเวลาสั้นๆก็ได้รู้ว่า ภาพของกระทรวงศึกษาธิการในยุคสมัยนี้ มีความห่วงใยทั้งนักเรียน ในด้านความปลอดภัยในห้วงวิกฤตโควิด สิบเก้า คุณภาพที่เราเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าถ้าการเรียนการสอนไม่เป็นไปตามปกติแล้วเนี่ยเราจะร่วมมือกัน สร้างคุณภาพได้อย่างไร และแน่นอนขวัญกำลังใจของครูของบุคลากรก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมขอสรุป ภาพต่อเนื่องสักอีกสองนาทีอย่างนี้นะครับ ขอไปเฟรมที่เป็นงานที่เราจะต้องคุยกันว่าหลังจากที่เราคุยกันวันนี้แล้วแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันที่เจ็ดพฤษภาเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นครับ ท่านเขตท่านผอ.โรงเรียนและก็คุณครูผู้เกี่ยวข้องครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ระยะที่เราคุยกันจนถึงวันนี้ไปจนเลยถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย เรียกว่าระยะเตรียมการนะครับระยะเตรียมการ สิ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเป็นสิ่งซึ่งให้การบ้านท่านเขตท่านผอ.โรงเรียน ไปเตรียมการครับ เตรียมการเพื่อให้ไปสู่ระยะที่สองคือ ห่วงสิบแปดพฤษภาคมจนถึงสามสิบมิถุนายนหกสาม จะเป็นช่วงทดลองเรียน คงมีคำถามว่า ไม่ทำได้ไหม เพราะโรงเรียนผมดูเหมือนว่าหรือทำท่าจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ที่สบคจังหวัด น่าจะประกาศรับรองตอนนี้ก็ประกาศอยู่แล้วว่าเป็นจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือไม่เคยติดเลย ท่านครับทุกอย่างอย่าได้ประมาทครับท่าน อย่าได้ประมาทครับ เพราะเรายังไม่สามารถรับรู้หรือจะรู้ได้ว่าในขณะที่จังหวัดของเราพื้นที่ของเราโรงเรียนของเรานั้นไม่ปรากฏผู้ติดเชื้อ ตลอดมาหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนก็แล้วแต่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า มันจะสามารถ มีใครรับรองความปลอดภัยเช่นนั้นได้ ถ้าหาก มีนักเรียนเราเพียงคนเดียวนะครับจะเป็นลูกหลานใครก็ตามเหอะ ผมเข้าใจว่าไม่มีใครปรารถนาจะให้เกิดอย่างนั้น แล้วด้วยความเป็นเด็กจากที่ผมกราบเรียนไปแล้ว ความระมัดระวัง ต่างๆในการป้องกันเนี่ยจะมีน้อยกว่าผู้ใหญ่ หรือ อาจจะดีกว่าผู้ใหญ่บางคนก็ได้นะครับที่ผู้ใหญ่บางท่านอาจจะตั้งอยู่ในความประมาทอันนั้นก็ไม่ว่ากัน นะครับ แต่นั้นก็หมายความว่า สิ่งที่ผมขอขีดเส้นใต้ ต่อจากที่อยู่ในเฟรมนั่นนะครับ สิบแปด พฤษภาคมถึง สามสิบ มิยอหกสาม ถ้ามีคนถามว่าทุกโรงเรียนต้องทดลองไหม คำตอบดังๆจากสพฐคือต้องทดลองทุกคนครับ สพฐต้องตรวจเช็คผ่านท่านเขต เขตผ่านโรงเรียน โรงเรียนใดเขตใดมีปัญหาทดลองไม่ได้ด้วยเหตุใดคุยกันครับ แปลว่าไม่มีข้อยกเว้น นี่คือสิ่งแรกที่ก่อนไปกินมื้อเที่ยงคุยกัน ส่วนที่สอง นะครับ วันที่เจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ เราจะ พบกับครูทั้งประเทศ วันนี้เราเชิญชวนนะครับ แต่วันที่เจ็ดเราจะขอร้องและก็สั่งการครับ ครูทุกท่าน ตั้งแต่ครูอนุบาลจนถึงคุณครูม หก ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ถ้าท่านผู้ใดเป็นครูสพฐ รวมทั้งน้องๆที่เป็นอัตราจ้างด้วยนะครับ พนักงานราชการคุณครูอัตราจ้าง ทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้อง ขอให้ท่านเข้ารับชมวันที่เจ็ดเราจะทำการอบรมของท่านผ่าน ดี แอล ที วี ซึ่ง ดี แอล ที วี ก็มีช่องในการรับชมได้กว้างขวางครับ ช่องแรกเลยก็คือรับชมผ่าน โทรทัศน์ ในระบบที่เรียกว่า เค ยู Band หรือจานทึบ หรือกล่องที่รับได้ในหลาย ของผู้ให้บริการหลาย provider ก็จะสามารถรับ ชม ดี แอล ที วี ในระบบจานทึบได้โดยผ่านกล่อง นั่นคือช่องทางที่หนึ่ง โรงเรียนที่ใช้การเรียนการสอน ดี แอล ที วี อยู่แล้ว สามารถที่จะให้บริการคุณครู มารับชมที่โรงเรียนได้ แต่ อย่าลืมเรื่องมาตรการโควิดนะครับ Social Distancing ก็ดี การสวมหน้ากาก ผ้า การล้างมือด้วยเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ เช่นเจลหรืออะไรแล้วแต่การตรวจวัดอุณหภูมิ หรือโดยรวมก็คือแปลว่ามาตรการการป้องกันต้องเข้มนะครับ เราอาจจะเอื้ออาทรโรงเรียนที่อยู่ข้างๆ ที่เขาไม่มีจานรับอย่างนี้ได้ ก็กระทำได้แต่อยู่ในมาตรฐานอย่างนั้นนะครับ นั่นแปลว่าวันที่เจ็ดพฤษภาคม นอกจากช่องทางที่ผมนำเรียนแล้วก็คือช่องทางที่ผ่าน โอเบก Channel เราเนี่ยนะครับ เพราะเราจะ ส่งต่อมาที่ โอเบก Channel ใครที่ชมไม่ทันจริงๆในบางตอนนะฮะ แต่ไม่ได้แปลว่าวันที่เจ็ดถ้ารองกวินเกียรติพูดอย่างนี้แล้วฉันไม่เข้าฉันจะดูวันหลัง ก็แปลว่าท่านกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พึงปรารถนานะครับ เพราะเราปรารถนาให้ท่านมาวันที่เจ็ด นะ เราสามารถที่จะผ่านคลื่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ดี แอล ที วี มีพัฒนาการที่ก้าวหน้าไม่แพ้ระบบอื่น คือดูผ่านสัญญาณเน็ตได้ครับ นี่คือคร่าวๆในวันที่เจ็ดซึ่งผมต้องนำเรียนท่านเขตท่านผอ.โรงเรียนให้ทราบเป็นเบื้องต้น